ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำกล้วยไข่บวชชีนะคะ เราก็เตรียมน้ำมาสักครึ่งกะละมังค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา กล้วยนี้ก็ถ้าเลือกให้ดิบกว่านี้ก็ได้นะคะ ออกให้มันเขียวกว่านี้ก็ได้ค่ะ พอดีพี่สุเอาไปไหว้ เอาไปไหว้พระมาแล้ว ก็เลยจะช้าไปวันหนึ่งมันจะ มันจะสุกมาสักนิดนึง แต่ว่ายังก้านมันยังเขียวอยู่นะคะ อันนี้เราก็ใส่เกลือลงไปเพื่อไม่ให้เขาดำนะคะ เพราะว่า จะไม่เหมือนกับกล้วยน้ำว้า ถ้ากล้วยน้ำว้าเราจะใส่ลงไปในกะทิได้เลย อันนี้เขาจะเขาจะเหลวหน่อยค่ะ ก็พยายามที่จะเอาเออ เนี่ยเส้นๆออกไปนะคะ เนี่ยมันจะตัวทำให้ดำเลยค่ะ เส้นๆนะคะ ออกหามๆหน่อยนะคะ กล้วยไข่ พยายามตัดเส้นออกเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นๆพวกนี้ ตัวนี้แหละจะทำให้ดำ แต่ว่ายังไงก็พี่สุก็กะทิพี่ไอไม่ใช่ เออ พี่สุน้ำตาลทรายมันจะแดง <laughs> ก็จะไม่ขาวมากนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำปูนใสนะคะ ขอบอกเลย มันจะถ้าเราแช่ไปเนี่ย มันจะรัดตัวกล้วยของเรานะ ทำให้มันไม่เละนะคะ แต่ถ้าเราเราหาไม่ได้เนี่ย เราหากล้วยที่มันออกดิบๆ โคน โคนมันออกเขียวๆแบบเนี้ย สักนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่ค่อยเหลว เพราะว่าอันนี้มันจะเหลวง่ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ มาที่เตาแล้วเปิดไฟค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้น้ำตาลที่สุตักมาประมาณ เอ่อ ขีดหนึ่งอะค่ะ ขีด ประมาณ รอเดือดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ถ้ากล้วยเขาเริ่มพองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาลอยขึ้นมาละ เขาพองขึ้นมาละ แปลว่าสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ อันนี้ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวพี่สุตักให้ชมนะคะ ค่ะ กล้วยไข่บวชชีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ